สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพาออกกำลังกายนะครับในฟิตเนสเหมือนเดิมนะครับหรือว่าในห้องศูนย์ออกกำลังกายนะครับเราจะใช้ตัวลู่วิ่งครับแต่วันนี้มันจะเป็นเรื่องของตัว curve ครับตัว curve ก็คือเป็นอุปกรณ์ลู่วิ่งที่ไม่ต้องใช้ไฟครับนะครับซึ่งมันจะคล้ายๆกับสมัยก่อนนี้เลยครับมันจะมีรุ่นหนึ่งที่เราเรียกว่าตีนตะขาบใช่ไหมครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับลักษณะเดียวกันนะครับ อันนี้ข้อดีของตัวนี้เหรอครับก็อันแรกครับก็คือช่วยประหยัดงานนะครับในเรื่องของการไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเลยนะครับอันที่สองครับมันสามารถที่จะทำให้เราวิ่งได้ใกล้เคียงกับที่เราอยู่ด้านนอกเลยครับในเรื่องการออกแรงการใช้แรงอะไรต่างๆนะครับอันที่สามครับมันก็คือทำให้เราเหมือนกับได้วิ่งในบนลู่วิ่งนะครับเพราะงั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่สามารถที่จะมาออกกำลังกายที่เน้นเรื่องของ cardio หรือว่า aerobic exercise ได้นะครับวันนี้เราจะลองมาใช้กันนะครับในตัว treadmill ที่เป็นลักษณะของตัว curve นะฮะตัวนี้กัน คราวนี้เรามาคุ้นเคยครับเวลาที่เริ่มต้นแรกๆนะครับในกรณีของหลายๆท่านจะไม่ค่อยคุ้นเคยครับสายพานเนี่ยแค่เราเหยียบมันก็จะเลื่อนละนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงก็คือนะครับอันแรกก็คือเรื่องความปลอดภัยครับมือต้องจับที่เราจับตลอดนะครับในกรณีของคนที่เริ่มใหม่ๆนะครับหลังจากนั้นเราค่อยๆใช้เท้าวางครับเท้าที่วางอยู่ในแนว ตรงกลางนะครับอันนี้จะถือว่าทำให้หยุดหรือว่าอยู่กับที่หรือว่าเคลื่อนที่น้อยที่สุดครับแต่เมื่อไหร่ถ้าเราเริ่มขยับเท้าที่วางนะครับให้สูงขึ้นนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็คือจะมีเรื่องของแรงดึงเท้าเข้ามานะฮะเพราะงั้นมันก็จะไวขึ้นนะยิ่งเราเหยียบให้สูงขึ้นมากเท่าไหร่ก็จะไวขึ้นมากนั้นเท่านั้นนะครับเพราะงั้นถ้าเราช้าลงนะครับก็จะค่อยๆลดลงมานะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูทั้งสองเท้านะครับผมเริ่มจากตรงกลางก่อนนะครับมือยังจับอยู่นะครับผมค่อยๆก้าวขึ้นนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะเร็วขึ้นในขณะเดียวกันผมต้องการลดลงช้าลงนะครับผมค่อยๆลดเท้าลงก้าวให้สั้นลงจนถึงนะครับขนานกับพื้นหรือว่าอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ก็จะช้าหรือว่าแทบจะหยุดเลยนะครับโอเคนะครับคราวนี้เราจะมาวิ่งด้วยกันนะครับ อีกหนึ่งสิ่งครับที่มีความแตกต่างกับลู่วิ่งไฟฟ้าธรรมดาก็คืออันนี้เราสามารถเดินถอยหลังกับเดินด้านข้างได้ครับว่าแล้วเราลองเดินถอยหลังดูนะครับมือจับประคองนะครับก้าวเท้านะครับ ว้าวก้าวเหยียบข้างหลัง นะครับมือประคอง นะครับได้แล้ว นะครับ นะครับเดินถอยหลังได้ นะครับหรือในทางกลับกันครับเราสามารถ ไปด้านข้างได้เหมือนกันนะครับนะครับเหมือนเราอยู่ในสนามเลยครับเราสไลด์ไปด้านข้างได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นะครับก้าวเท้าเคลื่อนที่นะครับผมไปสลับ ข้าง นะครับ ว้าว ก็จะเหมือนกับเวลาที่เราอยู่ในสนามเลยครับสามารถฝึกแบบถอยหลังได้ด้านข้างด้านซ้ายได้ด้านขวาได้หรือบางรุ่นอาจจะเพิ่มความฝืดได้อีกนะครับ เป็นสิ่งที่น่าใช้มากเลยครับลู่วิ่งรุ่นนี้แบบนี้